สวัสดีค่ะพบกับปูเป้คิทเช่นนะคะ วันนี้ปูก็จะมาแกงเห็ดนะคะ เป็นเห็ดอ่าผึ้งป่าแล้วก็เห็ดละโงกนะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรน้ำใบย่านางนะคะ ซึ่งน้ำใบย่านางเดือดแล้วนะคะ ต่อไปปูก็จะใส่นี่นะคะ เป็น อ่า ไอตัวนี้เป็นหอมแดงนะคะ แล้วก็มีพริกประมาณสิบกว่าเม็ดนะคะ แล้วก็มีตะไคร้ มีตะไคร้นะคะ ตะไคร้หั่นแล้วก็มีข่านะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย ซึ่งปูต้มน้ำเดือดไปแล้วนะคะ ใส่ข่าลงไปเลยนะคะ ข่ากับตะไคร้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรน้ำใบย่านางนะคะ แล้วก็หอมแดงกับพริกก็ใส่ลงไปเลย ปูเร่งแก๊สอีกนะคะ ตัวนี้เป็นเห็ดนะคะ ตัวนี้เป็นเห็ด อ่า เดี๋ยวปูให้ดูนิดนึง ตัวนี้เป็นเห็ดไอ เห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งที่ต้มแล้วนะคะ เป็นเห็ดผึ้งภูเขานะคะ ตัวนี้ค่ะ แม่ไปหามาบนภูเขาแล้วแกก็ต้มไว้ให้นะคะ แล้วปูก็เอามาอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็มาแกง อันนี้เป็นเห็ดละโงกนะคะ สีขาวๆนี่คือเห็ดละโงก สีนี้คือเห็ดผึ้งนะคะ น่าทานมากๆค่ะ ดูค่ะ อืมค่ะ ปูก็จะใส่ลงไปเลย เพราะว่าน้ำเดือดแล้วนะคะ สูตรน้ำใบย่านางอร่อยมากเลยนะคะ เห็ด ลงไปแล้วก็เห็ดละโงก เห็ดผึ้งนะคะ เมนูแกงเห็ดปูจะแกงประจำ แล้วก็ตำเห็ดปนเห็ด เห็ดป่าอย่างเงี้ยค่ะ เห็ดป่าเห็ดบ้านกินทุกอย่างนะคะ อ่าไปแล้วนะคะ เรียบร้อย แล้วก็จะเร่งไฟนิดนึง รอน้ำเดือดนะคะ ต้มไม่นานเพราะว่าเห็ดเราสุกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ มาปรุงรสไว้เลยนะคะ นี่ปูใส่น้ำปลาร้าต้มนะคะ วันนี้ ใส่ลงไปเลย เพิ่มความแซ่บนะคะ ความแซ่บความนัวนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึง ค่ะ เกลือ แกงเห็ดเป็นแกงที่ปูชอบทานนะคะ คือทานได้ตลอด เวลา ไม่เบื่อ ได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ทานได้เรื่อยๆไม่เบื่อ รอเห็ดเดือดสักพักนะคะ น้ำปลาอีกนิดนึง เสร็จจากแกงเห็ดแล้วปูก็จะไปต้ม เออไม่ใช่ไปต้มสิ เสร็จจากแกงเห็ดแล้วปูก็จะไปทำส้มตำนะคะ ทำส้มตำกิน อันนี้ยัง มารอเดือดก่อนนะคะ แกงเห็ดเสร็จแล้วปูก็จะไปทำส้มตำกินนะคะ ส่วนลูกชายปูก็ทอดปลาทูให้ก่อนแล้วเนี่ยค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ กล้องอาจจะมืดไปหน่อยเพราะว่าปูอยู่ที่ครัวหลังบ้านนะคะ อย่างที่ปูบอกว่าปูมีครัวเยอะมาก ครัวหลังครัวไฟฟ้าครัวทุกอย่าง อยู่หลังไหนปูก็จะให้ความสำคัญกับครัวนิดนึง เพราะว่าปูชอบทำอาหารนะคะ ปูจะใช้น้ำปลาตัวนี้ลงไปอีกนิดนึง ใส่อีกนิดนึง เป็นน้ำปลาที่หมักสองปี มันจะอร่อย รอเดือดแล้วเราก็จะใส่ ต้นหอมผักชีนะคะ มาตรงนี้นะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นต้นหอมกับผักชีนะคะ ต้นหอมผักชีปูหั่นไว้แล้ว แล้วก็ตัวนี้เป็นใบแมงลักขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้นหอมผักชีใบแมงลัก ตัวนี้นัวแน่นอนค่ะ รับรองความแซ่บค่ะ อาทิตย์ที่แล้วปูก็ไปเที่ยวที่เขาค้อมานะคะ ซึ่ง ดูหน้าสักนิดนึง วันนี้น่าจะเสริมๆนิดนึงนะคะ อยู่บ้าน <laughs> อาทิตย์ที่แล้วปูก็ไปเที่ยวที่เขาค้อมา ไปจองที่พักเขาค้อ ซึ่งเขาค้อเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์ของไทยเลยนะคะ คืออากาศเขาจะเย็นตลอด อย่างเขาใหญ่อะไรก็ยังมีช่วงที่แบบว่า ร้อนอะไรอยู่นะคะ แต่ว่าที่เขาค้อเนี่ยเขาจะเย็น แล้วก็เย็นอยู่ทุกทุกช่วงเวลานะคะ เรียกได้ว่าเย็นทุกช่วงเวลา อ๋อ มืดนะคะ ในบ้านมืด ตรงนี้มืด ปูแกงในที่มืด นิสค่ะ YouTube เป็นที่ปูปูทำ YouTube นะคะ เริ่มทำ YouTube มีคนดูคนเดียวปูก็ดีใจแล้วค่ะ แต่ว่าคือเป็นที่เดียวจริงๆในโลกออนไลน์ที่ปูเปิดสาธารณะ ได้ให้คนดูนะคะ ส่วนเป็นเอ่อ Facebook หรือว่า Instagram ปูก็ยังปิดสาธารณะอยู่นะคะ ปิดกั้นอยู่นะคะ ก็คือรับดูแล้วก็รับนะคะ ก็ บางทีก็ยังไม่มีเวลาดูว่าจะกดรับ ใครนะคะ บางทีมีคนติดตาม แต่ว่า YouTube นี่ปูเปิดสาธารณะเข้ามาดูได้กันหมดนะคะ แต่ก็ ก็ไม่ได้ ปูก็ไม่ได้ ทำเพื่อเก็บเป็นวิดีโอของตัวเองไว้นะคะ เรียกว่าทำเพื่อเก็บเป็นวิดีโอของตัวเองไว้ดู ไว้สำหรับลูกโตมาอาจจะได้ดูว่าเราทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เป็นของเราจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ เดือดมากแล้วนะคะ เดือดแล้วเราก็จะช้อนฟองออกกัน ช้อนฟองออกก่อน ช้อนฟองออกแล้วก็ สักหน่อยก็จะชิมรสแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ โอ้ เห็ดผึ้งนะคะ ดูค่ะ เห็ดผึ้งค่ะ ดูค่ะ น่าทานมากๆค่ะ เดี๋ยวปูจะขอชิมรสนิดนึงนะคะ ชิมแล้วปูก็จะเติมพวก ผักนะคะ จืดไปนิดนึงนะคะ เราจะเติมปลาร้าไปอีกนิดนึงนะ จริงๆอย่างที่ปูบอกว่าปูใช้ปลาร้าตัวนี้ของมหาสารคามที่เป็นกระปุกนะคะ มันอร่อยอ่ะ ปลาร้าที่แบบ ถ้าใส่แกงต้องเป็นปลาร้าที่ยังไม่ได้ปรุงอะค่ะ เป็นปลาร้าสดใส่ลงไปให้มันสุกอย่างเงี้ยค่ะ มันจะนัว มันจะเพิ่มความนัวมากๆค่ะ เราชอบใส่ ลืมใส่ไป ใส่ไปนิดนึง ก็น้ำปลา อีกนิดนึง ไม่ให้เค็มเกินนะคะ แกงเห็ดนะ ระวังอย่าให้เค็ม ไม่ใช่เค็มเกิน คือระวังไม่ให้เค็ม เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ผักกันเลยนะคะ ใส่ผักชีกับผักใบแมงลักนะคะ ลงไปเลย ผักชีกับใบแมงลัก หอมมากเลยค่ะ โอ้น่ากินมาก หอมน่ากินสุดๆเลยค่ะ แต่มันมืดนิดนึงนั่นน่ะ ตอนนี้หอมมาก หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ ค่ะทุกคน น่าทานมากเลยค่ะ อืม คนให้ผักไอ้นั่นสักหน่อย เป็นอันว่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราขอชิมรสอีกทีนึง เพราะเราทำกินเอง ชิมกี่ครั้งก็ได้เนาะ เอาที่ถูกใจเรา อืม ฟินมากเลยค่ะ อร่อยสุดๆ ฟินมากๆ อร่อยสุดๆ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ปูก็ทำครัวอยู่ข้างนอก สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ แต่จะไปทำส้มตำต่อจากแกงเห็ดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ